สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการนำแพลตฟอร์มดิจิตอล มาใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ย ปัจจัยสำคัญเวลาเราตื่นเช้ามาเนี่ย สิ่งที่มีบทบาท ในการให้ข้อมูลกับเราก็คือสมาร์ทโฟน ในอดีตนะครับเราจะพบเห็นในเรื่องต่างๆที่ประชาชนเนี่ยมีการร้องขอนะครับผ่านสื่อต่างๆ ท่านคงเคยเห็นภาพข่าวนะครับมีประชาชนร้องเรียนหน่วยงานภาครัฐ โดยการที่นำตัวเองเนี่ยไปอาบน้ำอยู่กลางถนน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมามันก็สะท้อนนะครับในเรื่องของการสื่อสารว่าการทำงานภาครัฐโดยเฉพาะองค์กรที่ใกล้ชิดกับประชาชนก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นนกลไกสำคัญครับที่ประชาชนเนี่ยจะร้องขอความต้องการนะครับผ่านแผนพัฒนาท้องถิ่น แต่การที่จะเก็บความต้องการนั้นนะครับขึ้นมาทำเป็นแผนงานโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาประชาชนจำนวนมากนะครับในสังคมไม่ว่าจะเป็นเมืองและชนบทเราก็ยังมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ Gismans Asia นะครับและนักวิจัยที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราก็ได้ค้นหานะครับว่าประเด็นนวัตกรรมต่างๆที่จะมาเสริมการทำงานให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ยมีความเข้มแข็ง และประชาชนกับท้องถิ่นสามารถให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น เราจะมีแพทเทิร์นต่างๆในการให้บริการอย่างไร จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราได้ ดำเนินการคลอดแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มกลางสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สามารถนำมาใช้ในการตอบโจทย์ ในส่วนของแนวคิดแพลตฟอร์มนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์นิคมได้กล่าวในคลิปที่ผ่านมาไปแล้วว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เราให้ชื่อว่าชุมชนเปรื่องปราชญ์ ซึ่งชุมชนที่เรามองตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุมชนในระดับสเกลที่เป็นเล็กที่สุดก็คือชุมชนหมู่บ้าน แล้วก็ขึ้นมาเป็นตำบล แล้วจากตำบลก็มาสอดรับกับแผนพัฒนาอำเภอเพื่อพัฒนาไปต่อในงานในระดับจังหวัดนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับแพลตฟอร์มที่เรามีการดำเนินการตัวนี้ก็จะมีหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของสุขภาพที่เราเรียกว่า Smart Health นะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับออกมาเพื่อแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของความโปร่งใส ในการจัดการเรื่องกองทุนสปสช.ซึ่งมีต้นแบบอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาหนองทุ่มอำเภอชุมแพครับ ตัวนี้เราใช้ฐานข้อมูลนะครับเชื่อมโยงกับรพสต.ซึ่งมีประวัติข้อมูลสุขภาพนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้สอยร่วมกันระหว่างหน่วยงานเบิกจ่ายก็คืออปท.และหน่วยงานที่ต้องลงไปดูแลนะครับก็คือผู้แทนของเราที่ดูแลสุขภาพประจำหมู่บ้านก็คืออสม.ครับ แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับจะช่วยให้นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยได้สามารถที่จะดูแลและก็ส่งต่อข้อมูลนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปยังผู้ให้บริการไปยังแพลตฟอร์มตัวที่สองครับ ท่านครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะนึกถึงหนึ่งหกหกเก้า แต่ปัญหาที่ผ่านมาเราก็พบว่านะครับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติที่รับเลขสั่งการหนึ่งหกหกเก้านั้นก็คงไม่ทราบบ้านท่านทุกหลังหรอกครับ ดังนั้นในตัวแพลตฟอร์ม Smart Health มันก็ส่งต่อการบริการอีกตัวหนึ่งก็คือการให้บริการรถฉุกเฉินของท้องถิ่น ทำอย่างไรให้รถฉุกเฉินเมื่อท่านโทรแล้วไปรับท่านด้วยเส้นทางที่สั้นที่สุดเร็วที่สุดเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของคนที่ต้องใช้บริการรถฉุกเฉินท้องถิ่นนะครับ ตัวต่อไปครับในส่วนของแพลตฟอร์มที่จะยังประโยชน์ให้กับกองช่าง นะครับงานตัวนี้ท่านปฏิเสธไม่ได้ครับว่าปัจจุบันนี้ เวลาที่เรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ไฟฟ้าสาธารณะที่อยู่ตามถนนหนทางเป็นปัจจัยหลักที่เอื้ออำนวยเรื่องความปลอดภัย แต่ท่านเห็นไหมครับว่าในการแจ้งซ่อมเสาไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างที่มันเสียชำรุดนั้นประชาชนก็จะต้องมีต้นทุนในการมาเขียนคำร้อง และเมื่อเขียนคำร้องแล้วก็จะต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจซ่อม ซึ่งสองเดือนอาจไม่ติดนะครับ แพลตฟอร์มที่อาจารย์กล่าวถึงตรงนี้ก็คือตัว Smart ไอ โพ ครับ เราใช้แนวคิดเหมือนคนละครึ่งครับมีการรันหมายเลขเสาไฟฟ้าแล้วก็ให้ประชาชนสามารถสแกนหรือถ่ายรูปเสาไฟฟ้า แล้วก็รายงานมาโดยตรงที่ฝ่ายบริหารและกระจายสิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านระบบ ไอ ที นะครับซึ่งเรานำ ไลน์ โอ เอ มาใช้ทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากสองเดือนติดเหลือแค่วันเดียวครับ เมื่อพูดถึงตัว Smart ไอ โฟ แล้วนะครับเราก็บรรจุในเรื่องอื่นๆเป็นแพลตฟอร์มตัวต่อไปนะครับว่าเมื่อเราทำเรื่องเสาไฟฟ้าสำเร็จแล้ว เราเอางานร้องเรียนร้องทุกข์งานขออนุญาต ต่างๆเนี่ยเอามาใช้ในแพลตฟอร์มนี้ได้ไหม ก็เลยก่อกำเนิดแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า e-Smart Service ครับ ใช่ครับงานทุกอย่างที่ท่านเคยทำในระบบเอกสารที่ต้องเดินทางมาที่อบต.ถูกทดแทนด้วยระบบ e-Smart Service ซึ่งทำงานผ่านสติ๊กเกอร์ครับ คิว อาร์ Code ต่างๆเหล่านี้จะถูกแจกจ่ายไปยังครัวเรือนต้นแบบ โดยอสมนะครับคณะกรรมการหมู่บ้าน เมื่อประชาชนอยากจะติดต่อองค์กรท้องถิ่นก็เพียงแต่สแกน คิว อาร์ Code แล้วพิมพ์เข้ามาครับงานต่างๆก็จะถูกจัดเรียงลำดับนะครับและความสำคัญต่างๆก็จะถูกรับบริการรวมถึงประชาชนสามารถ track เรื่องราวต่างๆได้เพราะเราจะมีเลขรับคำร้องนะครับอันนี้ก็คือ e-Smart Service ครับ ในส่วนเมื่อเราพัฒนาเรื่องของการร้องเรียนแล้วนะครับเรามามองเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของช่างนะครับ ท่านจะทราบดีนะครับว่าจริงๆแล้วเวลางบประมาณภาครัฐเนี่ย มีการส่งหนังสือสั่งการออกมาว่าให้สำรวจและออกแบบแผนงานโครงการต่างๆท่านครับช่างท้องถิ่นนะครับบางแห่งมีคนเดียวครับ บางแห่งก็มีลูกมือคนหนึ่งสองคน สำรวจไม่ทันหรอกครับแต่นวัตกรรมที่เรานำมาใช้ในเพิ่มประสิทธิภาพในการสำรวจก็คือเราใช้โดรนในการเข้ามาสำรวจโครงสร้างพื้นฐานต่างๆและจัดทำเป็นฐานข้อมูลทะเบียนถนน แหล่งน้ำที่ดินสาธารณประโยชน์ต่างๆ จนกระทั่งนะครับนำมาลงไว้ในสมาร์ทโฟนนั่นหมายความว่าแผนพัฒนาท้องถิ่นที่ต้องการพัฒนาทั้งหมดได้อยู่ในมือถือของฝ่ายบริหารแล้ว ตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดนะครับเทศบาลตำบลโนนสะอาดสามารถได้รับแผนงานงบประมาณโครงการกว่า สิบเอ็ด โครงการมูลค่าถึง สี่สิบ ล้านบาทจากภาพเดิมที่มีคนมาอาบน้ำอยู่กลางถนนนี่ตัวนี้เราเรียกว่า Smart Infrastructure นะครับ เมื่อเรามองเรื่องโครงสร้างพื้นฐานดีแล้วนะครับตัวแพลตฟอร์มตัวต่อไปนะครับเราก็มุ่งเน้นไปพัฒนาในส่วนของอนาคตของชาติ ท่านคงเคยทราบนะครับว่ามีนักข่าวไปออกข่าวว่า มีการจัดการในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งนะครับมีประชาชนร้องเรียนว่าเอาขนมจีนใส่น้ำปลาให้ลูกเขากินนะครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับโดยแนวคิดของท่านผู้ว่าการจังหวัดก็เลยนำแนวคิด Smart Kid นะครับให้ครูพี่เลี้ยงทุกคนนะครับใช้สมาร์ทโฟนในการสแกนนะครับเช็คชื่อตรวจสุขภาพ การบันทึกข้อมูลต่างๆที่มีกิจกรรมที่เกิดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับก็ถูกบันทึกและส่งต่อแบบเรียลไทม์ไปยังมือถือของผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษา ลดภาระนะครับที่จะต้องทำงานกับเอกสารทั้งหมด สี่ ชั่วโมงเหลือแค่ สอง ชั่วโมงต่อวัน ท่านสามารถไปดูต้นแบบตัวนี้ได้นะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูก็คือ Smart Kid Smart ตัวต่อไปนะครับที่เรานำมาใช้ในองค์กรแล้วก็เป็นยาขมเม็ดหนึ่งที่เราฝ่าฟันมาถึงสองทศวรรษก็คือการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน ปัจจุบันนี้นะครับ Gisman Asia เรามีหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อนำนวัตกรรมเรื่องโดรนเนี่ยมาใช้ในการสำรวจ มีการสำรวจและฝึกอบรมพนักงานท้องถิ่นนะครับให้ทำแผนที่ภาษีจากงานที่ทำมาเป็นสิบปีไม่สำเร็จแต่ให้สำเร็จได้ในสองเดือนซึ่งต้นแบบตัวนี้อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่ายนะครับอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ในสองส่วนตัวสุดท้ายที่จะขอพูดถึงนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับงานในเรื่องของการจัดเก็บรายได้ก็คือการจัดเก็บน้ำประปา ปัจจุบันนี้นะครับที่เทศบาลตำบลโคกสูงสัมพันธ์อยู่ที่อำเภอชุมแพ คณะกรรมการที่จัดเก็บค่าน้ำนะครับเขาใช้หลักการในการสแกนที่มาตรน้ำครับ ระบบก็จะจัดทำบัญชีซึ่งเราเรียกระบบตัวนี้ว่า Smart Pumping และปัญหาสุดท้ายนะครับที่แพลตฟอร์มที่ชุมชนเปรื่องปราชญ์เอามาใช้ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการขยะ ท่านครับ ปัจจุบันนี้ในมุมของคนที่จัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ เรารู้แต่คนจ่ายใช่ไหมครับ แต่เราไม่ทราบเลยว่าบุคคลที่ไม่จ่ายค่าธรรมเนียมขยะนั้นมีบ้านอยู่ตรงไหนบ้าง คำตอบตรงนี้เราก็เลยนำมาสร้างเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า Smart Garbage นะครับ Smart Garbage ทำงานก็คือนะครับเราจะมีระบบ คิว อาร์ Code สำหรับจ่ายค่าธรรมเนียมขยะ และระบบนี้นะครับก็จะใช้กับนะครับพนักงานท้ายรถที่ขนเก็บขยะว่าวันนี้ได้ไปเก็บที่ไหนนะครับเพื่อเป็นรายงานให้ฝ่ายบริหารได้ทราบถึงปริมาณขยะ แล้วพัฒนาการที่ดียิ่งในเรื่องของ Smart Garbage นะครับปัจจุบันนี้เทศบาลตำบลนาเพียงนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอชุมแพ สามารถต่อยอดจากนวัตกรรมเรื่องการเก็บอย่างเดียว เปลี่ยนขยะให้เป็นเงินออม ซึ่งเราเรียกนวัตกรรมตัวนี้ว่า Smart G Bank ครับ ท่านสามารถศึกษาแพลตฟอร์มต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งวันนี้ครับในช่วงท้ายของวิดีโอนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เรานำมาพัฒนาเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ดำเนินการนั้น ความแตกต่างของ Intelligent Community Platform ก็คือว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้มีการซื้อขายครับ แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ชุมชนนะครับและพนักงานท้องถิ่น สร้างการมีส่วนร่วมในการนำแพลตฟอร์มมาแก้ไขปัญหา ดังนั้นเราก็จะกล่าวได้ว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นผลงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้อย่างแท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ